ทุกคน ดูนี่สิ นี่ก็คือที่เขาอยู่กัน โอ้ยแม่หมีเห็นกล้องไม่ได้เลย อันนี้ก็คือ ไอ้คราบๆนี่ก็คือที่คราบเก่าของที่บ้านเดิมนะคะ ถูไม่ออกนะ อันนี้คือใต้แคร่นะทุกคน <laughs> เด็กๆ พากันอยู่ใต้แคร่กัน นู่นสองแม่เลย แม่ตัวเล็กกับแม่เนย กกลูกสองคอกอยู่ด้วยกัน <laughs> แม่หมีเถิบออกจากหน้ากล้องเลย <laughs> ดูเบาะแม่หมี มีเบาะให้เขาเลือกเยอะแยะนะ แต่เขาไม่เลือกเขามาเลือกไอ้เบาะตัวนี้เบาะสีดำ ดูเจ้าส้มสองตัวที่รอดมานะคะทุกคน ทุกคน ที่ผนังเป็นราเป็นอะไรนี่ก็คือเกิดจากพื้นที่เก่านะคะ ที่เรามาอยู่กันนะทุกคน เพราะเรา